สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาเจอกับยายเทพอีกแล้วนะคะ มากับสายฝนเลยนะคะ วันนี้ วันนี้จะมาทำกระโปรงบานนะคะ กระโปรง กระโปรงยางยืดเนาะ ความยาว ความยาวยาวไปเนาะจ้ะ อาจารย์ อาจารย์ในมอนี่แหละค่ะ ลูกค้าขาประจำเนาะจ้ะ ด็อกเตอร์ <laughs> อาจารย์ท่านเป็นผู้บริหารเนาะรองอธิการบดี มหาวิทยาลัยเนาะค่ะ ซื้อกระโปรงมาทางเน็ตเนาะจ้ะ อันนี้ยายเทพไม่ได้ตัดเองเนาะ เพราะว่า ช่วงนี้มีแต่งาน แก้ไขไปก่อนเนาะ งานตัดก็มีแต่ว่า ยังถ่ายไม่ไม่สะดวกเนาะค่ะ เดี๋ยว เคลียร์งานพวกนี้ก่อนเนาะจ้ะ ลูกค้าต้องการ ความยาวขึ้นเนาะ ให้เอาขึ้นประมาณสองนิ้วแล้วก็ เช็ค เขาก็กะมาพอดีมากเลยค่ะ ให้ได้สักประมาณ สามสิบสองนิ้วอะไรอย่างนี้เนาะ สามสิบสองนิ้วเอาออกสองนิ้วก็จะเหลือสามสิบ ค่ะ เราก็เลยมองว่าเอ๊ะลูกค้า บอกผิดหรือว่าเราจำผิด แต่เราก็โน้ตไว้อยู่เนาะจ้ะ เราก็เช็ครายละเอียดให้เรียบร้อยเนาะ สรุปก็คือเอาชายขึ้นสองนิ้วนะคะ บางทีจดไว้กับเรามาเช็คของจริงบางทีก็เอออาจจะมีผิดเพี้ยนกันบ้างเนาะค่ะ เราก็เลย นึกถึงว่าเออลูกค้าเขาตัวขนาดไหน หรือว่าไซส์เดิมเขาประมาณไหน เขาชอบยาวชอบสั้นหรือว่าอะไรแบบใดเนาะ ลูกค้าแต่ละคนก็จะชอบไม่เหมือนกันนะคะ เราก็ เช็คให้เรียบร้อยลงตัวพอดีแล้วเราก็ ค่อยมา ทำขั้นตอนต่อไปนะคะเพื่อนๆ สายฝนตกเปาะแปะเปาะแปะค่ะ เช็คจากเอวลงไปได้เท่าไหร่ กับ ที่เขาบอกว่าให้เอาชายขึ้น สองนิ้วแล้วทีนี้เราก็ มาคำนวณดูว่าลูกค้าเราชอบ ใส่ประมาณไหนเนาะค่ะ เดี๋ยว จะพยายามลง งานตัดงานอะไรเนาะงานตัดก็ มีแต่ว่าลูกค้าต้องการด่วนงานแก้อะไรเทพก็เลย เอามาทำให้ดูเนาะจ้ะ ถ้าเช็ค แบบนี้ก็จะชัวร์เนาะชัวร์อีกไปอีกแบบหนึ่งเพราะว่าบางที บางทีเขาทำมา ความยาวจะไม่ค่อยเท่ากันเนาะค่ะ นอกจากคนที่เขา คนที่เขาไม่ไม่ซีเรียสเนาะถ้า เบี่ยงหน่อยหรือสั้นยาวหน่อยก็ไม่เป็นไรถือว่าเก๋ไปอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้น้องเนถ่ายให้นะคะเพื่อนๆ อาจารย์คนนี้เขาจะเอ็นดูน้องเนเขาก็เลยพอบอกว่ามาถ่าย ชุดของอาจารย์ท่านนี้เขาก็เออมาช่วยเนาะ เดี๋ยวก็จะใช้วิธีเอาเข็มหมุดกัดไว้นะคะเช็คความยาว ก็เอาเข็มหมุดกัดไว้แต่ละจุดแต่ละจุดนะคะเพื่อนๆวิธีเช็คของร้านยายเทพก็จะ ใช้ ด้วยการใช้เข็มหมุด ปักเอาไว้กลัดเอาไว้นะคะ ถ้าเป็นกระโปรงย้วยกระโปรงย้วยกระโปรงยาวบานอะไรอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะวางตามแพทเทิร์นไอ้นี่ได้เนาะบางทีมันก็อาจจะมีแบบผิดเพี้ยน ค่ะเราก็ใช้เข็มหมุดกัดไป ตามที่ เราวัดได้เนาะรอบตัวเลยนะคะนี่คือเทคนิคนะคะ แล้วออกมาก็จะเท่ากันเป๊ะเลยค่ะชาย ค่ะ บางทีลูกค้าบอกว่าให้เอาขึ้นสองนิ้ว เรามา มาเช็คดูแล้วบางทีมันสั้นยาวค่ะ นี่ก็เลยต้องเช็คด้วย วิธีของเราเองเนาะ เป็นเคล็ดลับดีๆเนาะค่ะวิธีเช็ค ช่วงนี้น้องเนปิดเทอมก็จะให้น้องเนช่วยถ่ายให้บ้างเนาะมืดบ้างอะไรบ้างเนาะค่ะ <laughs> ท้องฟ้ามืดครึ้มค่ะ แสงสว่าง ก็ ไฟในร้านก็มีปัญหาอีกเนาะ เมื่อไหร่จะได้ก็ไม่รู้ ค่ะก็ประมาณนี้นะคะกัดไว้รอบตัวนะคะบางจุดก็เลยสองนิ้วนะคะเพื่อนๆเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าเขาทำมามันสั้นยาวอะค่ะ มันสั้นยาวเนาะเราก็มาเช็คใหม่อีกทีนึง ตามสูตรของเราเนาะค่ะ ช้าหน่อยแต่ชัวร์ค่ะ วิธีนี้เนาะ เราก็ยอมเสียเวลาหน่อย ยอมเสียเวลาหน่อย ด้วยการวัดแล้วก็ ตัดเอาไว้เนาะ ทีนี้เราได้ ขนาดที่ต้องการแล้ว วัดเช็ครอบตัวแล้วเนาะ เราก็มาตัด เจียนออกก็จะเผื่อเย็บไว้ประมาณ หนึ่งเซนเนาะจ้ะ เพราะว่าเขาเย็บเล็กเนาะ เป็นผ้าผิว ผ้าชีฟองผิวอะค่ะ เสียงฟ้าร้องเสียงฝนค่ะเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมก็ขอบคุณมากนะคะ เป็นกำลังใจให้ยายเทพเสมอมาเนาะจ้ะ กับ น้องเนเนาะ หลานละหลานสาว ยายเทพก็ทำงาน ได้ค่าขนมได้ค่าไปโรงเรียนเขาเนาะจ้ะ ก็เจียนไปรอบๆเลยนะคะยายเทพก็เลี้ยงหลานเนาะ ทำงาน ได้ได้ค่าขนมได้ค่าไปโรงเรียนน้องเน หลานภูมิแพ้ก็อยู่บ้านนอกเนาะจ้ะ แต่เขาทำช่องเนาะ น้องเนภูมิแพ and Family สามพี่น้องเขาเนาะค่ะ แต่น้องเนอยู่กับยายเทพเนาะ พอเราเจียนเสร็จแล้วมันก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะเพื่อนๆ ผ้าเขาจะบางเบาเนาะ เรา ต้องขึ้นหุ่นแล้วก็ ไม่ขึ้นหุ่นก็ได้ค่ะเพื่อนๆใช้ไม้แขวนที่เป็นตัวหนีบก็ได้ค่ะ แล้วเราก็เช็ค นะคะก็จะได้ความยาวที่เท่าๆกันเนาะ พอเราเจียนเสร็จแล้วเราก็ถอดเข็มหมุดออกนะคะเพื่อนๆ เราเหลือไว้เล็กน้อยค่ะ เพื่อเอาไว้เย็บเนาะ เอาไว้ประมาณ กระเบียดแก่ๆหนึ่งเซนอ่อนๆเนาะจ้ะ แล้วเราก็ไปพับเย็บเล็ก ก็ไม่เล็กมากเนาะ ประมาณ ตีนฝีอ่อนๆเนาะจ้ะ เอาที่เราสะดวก เย็บเล็กมากบางทีก็เย็บลำบากเนาะ เอาเย็บที่เราเย็บไปได้สวยๆเนาะค่ะ น้องเนมาช่วยงาน เพราะว่าอาจารย์คนนี้แกมาที แกก็ชอบให้ค่าขนม บอกว่าเออ อ่า แกใช้คำแทนตัวว่าคุณยายเนาะ คุณยายชอบเด็กขยันเรียน เด็กช่วยงานผู้ใหญ่หรือว่า อ่า น้องเป็นเด็กคิดดีอะไรอย่างนี้เนาะ เป็นเด็กที่ แกเห็นมาตั้งแต่ น้องเนยังเป็นลมเป็นแรงอยู่เนาะ เป็นลูกค้าขาประจำตั้งแต่น้องเนยังไม่เกิดเนาะ จนน้องเนสิบเอ็ดขวบ ค่ะ แล้วก็ ดึงหมดเสร็จแล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราก็เอาไปเย็บกันนะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้เนาะโดนพัดลมก็จะพลิ้วๆหน่อย แกบอกว่าแกทดลองซื้อทางเน็ตมาเนาะแกก็ยังใส่ไม่ได้ก็ต้องเอามาแก้ตลอดเลย ค่ะเราก็มาทำการเย็บนะคะด้วยการพับเล็กนะคะเริ่มต้นจากตะเข็บ เลยตะเข็บไปหน่อยนึง ค่ะเริ่มต้นจาก เลยตะเข็บทักนิ้วหนึ่งหรือสองนิ้วเนาะจุดเริ่มต้นแล้วเราก็ จะจัดระเบียบตะเข็บได้ พับสองทีนะคะเพื่อนๆพับตลบเข้าข้างในด้วยการเย็บเล็กค่ะ แล้วก็เย็บไปเรื่อยๆจนรอบนะจ๊ะ มีน้องเนยช่วยถ่าย ผู้ชอบอะไรนะคุณยายชอบเด็ก ตั้งใจเรียนอะไรอย่างนี้ค่ะแกก็จะให้ค่าขนมอยู่เรื่อยๆ มีอยู่ครั้งหนึ่งแกมาเห็นน้องเขากำลังสวมรองเท้าอยู่เนาะ จะขึ้นแสดงที่โรงเรียนเขามีกิจกรรม แกก็เลยมาเห็นคำพูดคำจาของ เด็กน้อยแกก็เลยเอ็นดู บอกว่าแปลกจังเด็กคนนี้ค่ะ เห็นแต่เด็กคนอื่นเขาร้องจะเอานั่นเอานี่ชักดิ้นชักงอนี่อะไร รู้ความจริงๆเขาว่าอย่างนี้เนาะเขาก็เลยเอ็นดูน้องเนเนาะจ้ะ ก็ขอบพระคุณอย่างสูงเนาะ ที่รักใครเอ็นดู น้องเน ค่ะเราก็เย็บไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆเย็บจนสุดเลยก็จะกว้างหน่อยน้อยเพราะว่า กระโปรงเขาเป็น จะบอกว่าอัดพีทก็ไม่เชิงพีทอะค่ะเป็นเขาอัดแค่พอย่นๆเนาะก็ไม่ถึงว่าพีท ความยาวเขาก็ความกว้างของเขาก็จะ กว้างอยู่ ก็เย็บพับเย็บไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ อันนี้แกก็เอามาเช้าจะเอาเย็นเนาะจ้ะแล้วก็มีหลายตัวที่แก เอามาฝากทำไว้เนาะก็ จะเอาพร้อมกัน ก็เลยต้องรีบทำเนาะจ้ะ ดีที่น้องเน อยู่ ก็เลยเรียกให้มาช่วย ก็พอได้ค่าขนมหลานอยู่ค่ะเพื่อนๆได้ค่ากับข้าวเนาะ ค่ะอันนี้ก็ พอใกล้จะสุดเนาะเราก็เล็งดีๆค่ะ แล้วเราก็จะเย็บ เกยกันไปเลยนะคะกับเส้นที่เราเริ่มต้นเนาะจ้ะ เราจะไม่ย้ำนะคะ ร้านยายเทพจะไม่มีการย้ำงานเนาะจ้ะ ใช้วิธีเดินเกยกันเนาะค่ะมันจะได้ทำให้งานออกมา เนียนค่ะไม่ ไม่เป็นรูเนาะถ้าเกิดมีการ แก้ไขอะไรค่ะเดินสานกันไปเลยค่ะกับเส้นเริ่มต้นเนาะจุดเริ่มต้น การตัดด้ายก็มีเทคนิคนะคะเพื่อนๆ ค่ะเราจะตัดด้านนอกก่อน แล้วเราก็มาดึงได้เส้นด้ายตัดด้านในมันจะสามารถทำให้ปมด้ายเข้ามาอยู่ด้านในค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะคะที่ลูกค้าติดใจว่าเราซ่อนปมด้ายได้เนียนละเอียดจังเลยแทบมองไม่ออกเลยว่า ปมด้ายอยู่ตรงนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ เราตัดด้านนอกก่อนแล้วเราค่อยมาตัดด้านใน เส้นด้ายด้านในก็จะสามารถกระตุกปลายด้ายด้านนอกออกเข้ามาข้างในนะคะมันจะทำให้เนียนสวยค่ะเพื่อนๆอันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ เย็บเสร็จแล้วไม่ได้ไม่ได้รีบเนาะเพราะว่า <laughs> รีบกลัว ยังไงก็ลูกค้ามาเร็วก็ให้มาทันตอนที่เรากำลังรีดอยู่ดีกว่าค่ะถ้าเกิดมาเห็นตอนที่เรากำลังทำอยู่ลูกค้าจะใจเสียเนาะ อันนี้ก็คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะมาฝากเพื่อนๆค่ะ ให้เขาบอกเออมาถึงบอกว่ากำลังรีดอยู่ค่ะอะไรเงี้ยเขาก็ชื่นใจแล้วว่าเอองานเสร็จอ๋อกำลังรีดจัดระเบียบความเรียบร้อยให้อยู่เนาะ อันนี้ก็เป็นสเก็ตเล็กๆน้อยๆค่ะเพื่อนๆ